สร้างผิวสวยสมบูรณ์แบบได้ทุกวันเพีเยงใช้ไฮยาอินเทอร์ซิฟไวตินิ่งพรีซีรัมหนึ่งหลอดหยดเป็นขั้นตอนแรกหลังล้างหน้าเช้าและเย็นเป็นประจำเพราะอุดมไปด้วยเนเชอรัลไฮยาลูรอนร้อยเร์เซได้รับรองมาตรฐานอีโคเซิร์ตจากเยอรมนีมอบความชุ่มชื้นลดเดรือนริ้วรอยให้ผิวตึงกระชับเรียบเนียนผสานกับฟลาวเวอร์เอ็กซ์ทรคจากฝรั่งเศส และคาเวลามเอ็กซตรจากออสเตรเลียมี n นเชอรัลเอผัดเซลล์ผิวยังอ่อนโยนช่วยให้ผิวดูสดใสมีออรา่าและมีซากุระเอ็กซ์ตรจากเกาหลีที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวลดเลือนความหมองคล้ำให้ผิวดูกระจ่างใสยอย่างเป็นธรรมชาติพร้อมเพิ่มการบำรุงผิวด้วยไฮยาลูรอน3ขนาดโมเลกุล สร้างผิวให้แข็งแรงสมบูรณ์แบบด้วย Hyaluronic Complex ซึ่งประกอบด้วยโซเดียมไฮยาลูโรเนตโมเลกุลขนาดใหญ่100% n a t u r a เนชรจากเยอรมน,นีช่วยกับเก็บน้ำในเซลล์ใต้ผิวให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนตึงกระชับรูขุมขนเล็กลง ซูเปอร์ไฮยาลูโรนิกแอซิดมเลกุลขนาดกลางช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้มากเป็นพิเศษให้ผิวอิ่มน้ำฉ่ำใสเปล่งปลั่งยาวนานไฮโดรไลซ์ไฮยาลูโรนิกแอซิดมเลกุลขนาดเล็กซึมสู่ผิวได้ล้ำลึกทำให้ริ้วรอยเล็กดูจางลงเติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้นผิวเด้งตึงกระชับไฮยาเพอร์เฟกต์สกินซีรีส์มอบผิวชุ่มชื้นผิวอิ่มน้ำ ทำ้ำสเปล่งกลั่งยาวนานเรียบเนียนรูปขุมขนเล็กลงริ้วรอยเล็กดูจางลงเติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้นผิวเด้งตึงกระชับกิฟฟินเฮียเพอร์เฟกต์สกินซีรีสผิวสวยครบสมบูรณ์แบบทุกมิติ